เออ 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 มหาสงกรานต์รื่นเริงทะเลิง ศก มรดกประเพณีไทย ภูมิใจล้ำ นานาชาติชื่นชม นิยมนำ วัฒนธรรมของไทย ได้มา ยน วันครอบครัวร่วมญาติสัมพันธ์มิตร ต่างตั้งจิต ร่วมใจ ใฝ่บุญ กุศล ทำทานศีล ภาวนา มหา มงคล อุทิศผลบุญนี้ แด่ผู้มี คุณ ทรง นามพระขอพร ท่านผู้ใหญ่ ผิดพลาดไป ขอขมาอย่าเคือง คุณ โปรดเมตตาเอื้อเฟื้อเกื้อการุณ ช่วยค้ำจุนเป็นโพไซ ให้ร่ม เย็น กราบขอบพระคุณคณะสงฆ์ ผู้เมตตา เดินทางมา อนุโมทนาทาน กุศล ขอขอบคุณ ญาติธรรมสาธุชน ทุกทุกคน จากใจ ที่ได้ มา ขอ อนุโมทนา คุณนุชนาถ คุณลักษมี ฐานบดีผู้ประธานสงกรานต์นี้ นา ทั้งสาธุชน ทุกท่าน คณะศรัทธา วัดไทยสุชาดา ซึ่งน้ำใจ มิตรไมตรี กราบขอพร พระพุทธชินสีสุทธิมุนีนาถโปรด ประสาทพรมงคล อุดม ศรี ให้ร่มเย็นก้าวไปพร้อมกับความดี สำลิดที่มหาสงกรานต์ ทุกท่านเอ่ย กราบขอพร พระพุทธชินสีสุทธิมุนีนาถ โปรดประสาทพรมงคล ทุกท่าน เทอญ สาธุ สาธุ สาธุ